สวัสดีครับ เพื่อนๆทุกคนวันนี้ ใช้กล้องโทรศัพท์ถ่ายนะฮะผม โกโปรไม่ได้เอามาด้วย พอดีตอนนี้มาจังหวัดอุบลนะครับก็เลยพาเด็กๆมาเที่ยว หน่อยฮะ เดินไม่รอกันเลย อะไรเหรอ
สแกนแผนที่ก่อน
อ๋อ เออ งงๆนะฮะเพราะว่ามันกว้างมากเลยแล้วก็ยังไม่เห็นอะไรเลย
อะไร
<laughs> อะไรนะ
วันนี้เราจะมาตามหา สัตว์ สายลับกันนะครับ
นั่งรถ กลับรถรางไปกันนี่เดี๋ยวนั่งหน้าเลย นั่งหน้าเลย
ตามสบายเลยครับ ไม่มีใครไปนั่งกับลุงลุงหันมาแล้ว
เนี่ย อ่ะรอรถรางออก
นะครับเป็นบ้านของกวางฮะกวางไทยหรือว่าสัตว์เท้าเอว ก็จะมีเก้งมีเนื้อทรายเราองค์มั่งกวางป่านะครับตรงนี้มีจุดบริจาคครับทำบุญใครอยากได้กล้วยไปป้อนกวางฮะห้าบาทสิบบาทได้เลยเราจะให้แล้วก็หยิบกล้วยจากเจ้าหน้าที่มานะครับหยอดวางเงินใส่ถาดนะครับ
อ๋อมีกล้วยให้ด้วย อันนี้คือเท่าไหร่ก็ได้เหรอพี่ หยิบเลยครับ อ่าครับ หยิบเลยครับ อ่า
อ่า
หยิบให้ครบ
อ่ามาเขาไก่แต่กวางสียังไปหาคนเอาดังจูแขนเขาเลยครับว่าคุยเฮาครับบ่ต้องห่วง
คนละอันนะครับ กิน กินก่อน
โอ้ยน้องมาแล้ว
มันเป็นสัตว์กินพืชหรอก เดี๋ยวเรารถเราจะเคลื่อนข้ามสะพานก่อนนะเดี๋ยวข้างหลังมันป้อน
เอ้ย
เดี๋ยวขามันตกสะพาน
ไม่กินกินเอง
เอาเอาให้มัน
ครับจังหวะผมเองบอกจะบริจาคกล้วยครับ
อร่อยไหม ยังไงก็ให้มาสิ
แล้วหนูทำไมไม่ให้มันล่ะ
อ่ะแล้วกล้วยไปอยู่กับเธอแล้วนั่นน่ะ
เออมันกินแล้ว
อันนี้โทรศัพท์ลูกไม่ใช่กล้วย
ครับตัวสีน้ำตาลอ่อนขาเล็กๆคอยาว
อุ้ยเธอขอโทษ
เออมันถอนหายใจใส่พ่อ
ตัวนั้นคือละมั่งนะครับถ้าน้ำตาลเข้มรสมันเตี้ยตัวนี้เราเรียกว่าเนื้อทรายตัวใหญ่ที่เดินมานั่นคือกวางป่าทางซ้ายมือ
เออ อันนี้
ครับกวางป่านี้ไม่ใช่ควายน้อยนะ
นู่นกวางป่า
อ๋อไม่ใช่รูซ่าใช่ไหม
กวางครับกวาง
กวางรูซ่าอีกปะ
นี่ตัวตัวอย่างเงี้ยกวางรุซ่า
มาลงมา
ใช่เหรอ กวางดาวไหมฮะ
พี่พี่ต้องมานั่งกับยายนายนี่มันนั่งตรงนั้นน่ะมันเบียดกัน
เออตัวอะไรเต็มคอเขาเลยแหละ เป็น อารมณ์แบบซี แบบแบบว่าจูราสสิก
อันเนี้ยกวางป่า
กวางเหมือนเขาใหญ่อะ ตัวตัวตัวใหญ่ตัวใหญ่เท่าเขาใหญ่เลยอะ
อาหารหลักคือหญ้า กล้วยนี่เป็น แล้วก็หัวอาหาร ตอนนี้แต่ว่าตอนนี้รอรถหญ้าเข้ามาส่งนะบายบายก็ได้ครับรถหญ้าเข้า แล้วก็นกกับนอนแต่ตัว
นู่นมีตัวนอนอยู่นู่นด้วย
เขารอกินข้างหลัง
อันนั้นกวางป่าใช่
กิน
ใช่ค่ะที่ไม่มีจุดอะที่มันเป็นทางรถไฟ
หญ้าอัดแห้งเท่านั้น
อ้าวแล้วถ้าไปดูเสือดูอะไรอย่างเงี้ยเขาจะนั่งอย่างงี้ไปเลยเข้าไปเลยใช่ไหม
ใช่ มันก็ให้เสือกระโดดงับเราเลย
เรียบร้อย
ก็ไม่เห็นเหรอรถออกมารถเปล่า
เออ
เออแล้วเปล่าแล้ว <laughs> เราสวมหมดแล้วใช่ไหม
ๆบ้าเสือเขาอยู่ที่โค้ง
เออ
ชื่อน้องมันเองก็ไม่มี เสือ
โอ้ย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 มันเดินเท่มากเลย
เสืออินเดีย พบได้ในอินเดีย
อืม
เป็น
มันนอนอ้าขาอยู่ ไหนนะ อ๋ออยู่นู่นอยู่นู่นอยู่นู่น
ตอนนี้สวนนกมันจะเปิดนะครับ
นี่ก็เป็นโซนนก
อืม งดป้อนข้าวหาวอ่ะ
ซันคอนซันคอนนนี่ก็เห็นมาไม่รู้กี่สวนสัตว์แล้วไม่ใช่เหรอ
อืม
ไปดูตัวเองกันดีกว่า นะฮะ เนี่ยกรงนกเต็มเลยมีนกลางานด้วยปิดปรับปรุง
ช่วงฤดูผสมพันธุ์
อืม
อืมนี่ทางเข้าเอาแล้วเอารอของกินเข้าได้ปะวะ ห้ามนำอาหารโอเคห้ามนำอาหารโอเคระหว่าง ก่อนเข้ากรงใหญ่
โอ้ยของพ่อพูดได้
อันนี้นกแก้ว
นกแก้วเขียว
นกแก้วใหญ่
อืมสองตัว
โอ้ยเขาพูดได้
สวัสดี
ชั้นดอลล่า นกแก้วสีเขียวเหมือนกัน
นกแก้วหัวมง
รู้จักไหมเลย
หัวมง
นู่นนู่นนู่นกรงอะไรหางยาวๆด้วยหางยาว
โอ้หมดแล้ว
ๆมีไก่เห็นไก่ปะ
มีไก่ด้วย
นี่นกนี่นกยี่ห้ออะไรอ่ะ
พึ่งไงพ่อเหรอเนี่ยนกขุนแผน
นกเอี้ยงหางยาว
หางมันยาวอ่ะสวยอ่ะ เห็นปะ อืมขี้ด้วย แล้วก็มีไก่อยู่ข้างล่าง กินช้าไม่ต้องเข้านะเว้ย
เออ
เร็ว
มันเสียวฟัน
ยัง อ่ะ นี่กำลังเข้าสู่โลกของสัตว์ปีกเอ้ามีน้ำด้วย โอ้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  อืม นี่แหละ
อ่ามาคอ มาคอแดง
นี่เราเห็นที่สวนปลาฟาร์มนกมาหมดแล้วเนี่ย
อ่า จุด จุดประสงค์หลักวันนี้ที่เขามาเขาอยากดู คากิ
ข้าวขาหมู
ใช่ <laughs> แต่ยังไม่ถึงก็เลยดู ออเดิร์ฟไปก่อน
ปลาน้ำมันแห้งมากเลยนะ แต่ปลาเพียบเลย
มีไก่ด้วย
อืม
เฮ้ยมีนกอะไรอยู่ในน้ำเลยเธอดูดิ
อุ้ยอุ้ย
ดูดิตัวอะไร
ไก่
ไก่
เห็นเห็น
อุ้ยแต่ไก่คนตัวนั้นขนสวยอะ
เห็นปะนกอะไรอยู่
เออเขาให้ลงไปได้เหรอ
ไม่รู้ไม่ได้ลงข้างในอยู่ตรงนี้ นี่นี่นี่นกอะไรนะเห็นปะ
หาเห็นแล้ว
แล้วมีไก่ไปยืนเท่ๆอยู่ตรงนี้ได้ปะ
ตูดนกเป็นรูปหัวใจเห็นปะ เนี่ยตรงนี้เลย โอ้โอ้ใช่ เห็นปะ ป้าเห็นไหม
เออ
ตูดนกเป็นรูปหัวใจจ้า
หัวใจขาว
หัวใจที่บริสุทธิ์
ไม่ใช่มันเปื้อนขี้อ่ะขี้นกสีขาวอ่ะ
มันติดหรือเปล่า
เอ้า
ไม่ใช่
ติดปะ
ไม่ใช่ไม่ใช่เขาชอบอยู่คนเดียว เขาเป็น introvert
Introvert เฮ้ยมีปลาด้วย
เนี่ยถ้าเดินเดินอยู่แล้ว จระเข้สวบขึ้นมาทำไงคะ
ดีใจ
ก็ได้ช็อตสวยๆช็อตหนึ่งเลย เอาไปลง YouTube
เฮ้ยมึงพาเรามาเลี้ยงไก่
มันคือไก่อะไรอ่ะตัวเขียวๆนกยุงใช่ไหม
นู่น
ตัวอ้วน อันนั้นมันเป็นไก่ดุไหมอ่ะ นกดุ
ไอตัวฟ้าฟ้า
ใช่ที่ไข่มันจะเป็นสีเขียวป่ะ
ตัวนี้ก่อนตัวนี้สมาธิจัดอ่ะ
ตอนนี้นี่ตรงนี้มีตัวหนึ่ง เนี่ยว่าเขาเขาบอกว่า
มันหลุดออกมา
ไม่ใช่
เฮ้ยนี่ไก่อะไรอ่ะ เนี่ยมันคือนกมันคือไก่อะไรน่ะ
เขาไม่ได้เขียนบอกได้ไง
ไม่ใช่ไหมมัน
โอ้โห
หมายถึงว่าตัวที่มันวิ่งวิ่งอย่างเงี้ยเขาปล่อยมันเยอะมากนะเห็นปะ
นี่ นกอะไรครับลูก
นกคาส โซซิวารี
ตัวใหญ่ มีเป็ดด้วย โอ้ย
ถามสิถ้าเธออยากรู้จักชื่อมันเธอก็เรียกมันมาถาม
นี่ไงนกมันคือนกอะไรขาวๆเนี่ยมันที่เราเห็นมันอยู่ตรงนั้นอ่ะ
ถามทีละคน
ตูด
เห็นไอตัวฟ้าเมื่อกี้ปะ
นี่ไง นี่ไงป้ายมันนี่ไง
รู้ป่ะว่ามันชื่ออะไรนกชาปีไหน
แล้วสรุปปีไหน
ไม่รู้
นี่อันนี้อะไรเป็ด
นกแมนดาริน
เป็ด โอ้ยนกยุง
ลองคุยดังอ่ะเขาหันหนีเลย
มันกำลังอวดโฉมใส่ตัวเมียอยู่
ไหนอะตัวเมีย
ก็นั่นไงตัวอ้วนๆเนี่ยอย่างเงี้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 ย
ใช่เหรอ
ทำไมตัวเมียเหมือนขี้
ใช่
นั่นไงเขาแพ้อยู่
เรื้อนจัง
ใช่ป่าวะ
เขาแพ้อยู่
มั่วแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยสั่นด้วย
มันคงไม่โชว์ไก่หรอก
ถ้ามันโชว์ไก่อะ
เออ
ใครจะไปรู้มันอาจจะหลงพวกก็ได้
หันมาสิหันมา ฮัลโหลโมโต หันมาสิ
หนูเดินเข้าไปได้ไหม
ได้
เฮ้ยมีลูกไก่ด้วย
มันสั่นด้วย
เออมันโชว์ใส่ไก่ป่าวะ
ไม่โชว์ใส่ไก่โชว์ใส่ตัวไหนอะ แล้วไก่ก็คือกินไม่สนใจ
ทำไมอะมันแผ่ทำไม
ฮะ มันโชว์ไก่มันโชว์ขนเนาะ
เธอมั่วแล้วเธอบอกว่าเขาโชว์นั่นอ่ะอันนี้มันคือไก่ต๊อกไอ้บ้า
อ๋อเหรอ
ไก่แว่นสีเทา เฮ้ยไก่อะไร ไก่
เราไม่เจอตัวมันเลยนี่
นกแว่นสีเทา
นี่เปล่าพันใช่ไหม
<coughs> ใช่ ตัวนั้นไง มันยืนตรงอะ
ไก่
นกกระเรียง
มันนกกระจอกเทศเลยอะ นกผู้ดีอะ
เปรอีกข้อหนึ่งคาสโซวารีนะที่อยู่ข้างในสองตัวเอียงไปเลยก็เลย
อ๋อโซลี่หมายตัวที่อยู่ข้างในตรงนั้นเลยเหรอ
เนาะ
อืม ปรับปรุงอยู่โอจู
ขยับได้
เท่เลย แต่ตรงนี้ร้อนนะ <laughs> ต้นไม้น้อย อ๋อต้องไปดูข้างล่างเลยใช่ไหม ฮิปโปกับจระเข้ ยังดูงูด้วย
เดินอ้อมเข้าไป
เอ้า งูหลาม เขามีอยู่สองตัว มีอยู่มีอยู่แค่สองตัว อืมตอนนี้มันซุกอยู่ กับตรงนู้นตัวใหญ่ ไปดูจระเข้ดีกว่า ถ้ามาเห็นมันมีทางลงด้วยไม่ใช่เหรอโธ่ ทางลงตรงนู้นอ่ะ น่าเห็นมีทางลงอยู่ เรามองเห็นตัวมันไหม มันอยู่ไหนอะ นู่นไงเจอแล้วอุ้ยอุ้ย
อุ้ย
เธอทำอะไรให้เขาโกรธ
มันทำอะไรเมื่อกี้เนี่ย นู่นเราเห็นแต่หัวหัวมันเห็นไหม
แล้วก็มีตัวบนบกแล้ว เมื่อกี้มันเพื่อนลงน้ำเลย
ไม่ใช่มันว่ายน้
ใช่มันเหมือนมันเห็นเรามันตกใจมันก็ สุยน้ำเมื่อกี้นะ
สวยนะ ภาษาอะไรวะ
สวยนะ
แล้วเราดูจากด้านบนไหม
ไม่เห็นข้างบนไม่เห็น
ทำไมไม่เห็นอ่ะ ระวังลื่นทรายนะ อย่าโดดลงไปนะ ฝั่งนี้ไม่มีเลย แล้วตัวตกใจเมื่อกี้ไปไหนแล้ว
สุยน้ำไปละ
ปลาอะไรลูกออสเหรอเต็มไปหมดเลย นี่ไง
เอาเลี้ยงไว้ให้เข้กิน
ตัวไม่ใหญ่เท่าไหร่นะ
ทำไมตัวมันแบนๆอย่างนั้นอ่ะ จระเข้ปลอมไหม
เฮ้ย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 
ถอยหลังถอยหลังถอยหลัง
เฮ้ย
ศึกลับอุ้ยมีเนื้อด้วย
เฮ้ยเนี่ย มีใครโดดลงไปเปล่าวะ
โอ้มันถอยไปแล้วมันถอยไปแล้วไม่สู้เว้ยไม่สู้เว้ย
อย่างนี้คนไทยไม่ยอมค่ะ
คนไทยด้วยกันอย่าไปยอมใช่ไหม
ใช่
อันนี้ก็จระเข้ด้วยกันอย่าไปยอม
อุ้ย ทำไมมีสองตัว เพิ่งเห็นอีกตัวหนึ่งอยู่ใต้น้ำ
ที่ตัวนึงอยู่ใต้ต้นไม้อ่ะ
มีสี่ตัว
อืม
อืม แล้วไอ้ตัวที่มันกระโดดตกน้ำจมสุยน้ำเมื่อกี้นะ
ก็ตัวนั้นไง
เห็นอยู่นี่มาดูโซนฮิปโป นี่มันน่าอยู่ตรงนี้มั้ย อ๋อนั่นไง โชว์แค่นี้
น่ารักดีนะ ทำไมมันไม่
คือไม่โชว์ตัวฮะร้อน มันคือมันคือฮิปโปแคมป์กันใช่ไหม
ไปไหนเนี่ยเขาก็ขึ้นมาเอง เขาร้อนไง
ไป
สนใจยังพี่พี
สนใจยัง
สนใจยังพี่พันธุ์
สนใจดู
มาเจอคาเกีย
ดู ดูแค่นี้สนใจละแค่นี้ใช่ไหม แค่นี้เอง
ก็หมูเด้งก็ไม่ต้องไปดูแล้วนะก็เหมือนกัน
ดู
มันเป็นญาติกัน
มันไม่ใช่ญาติกันมันไม่รู้จักกันเลย
โอ้ยมันโทรคุยกันทุกวันแหละ
โอ้
เต่า
ใครอยากทำบุญนี่เอา นี่ฮะไม้ไปป้อนอาหารหนูยักษ์ได้
เต่าซูคาต้า
เต่าชูกาต้า
อยากให้อาหารเต่าจังเลยอะลูก
ต้องไปซื้อข้างในนี้ปะ ไปซื้อดิ อยากให้ก็ไปซื้อ
อยู่นู่นเต่า
แต่ว่าอาหารมันอยู่ตรงนู้นเปล่า
น้องตรงไหนอะ
เดินไปซื้อดิ
เดี๋ยวน้ำยาให้หน่อยนะกินมันที่สุด
ครับ
ไปก่อนเลย
ตัวใหญ่ มีตัวเล็กด้วย
เก็บไว้ให้ลูกก็ได้มั้ย
นี่ตัวเล็กตัวเล็กตัวเล็กกินเปล่าอ้าวตัวเล็กหันงั้นนี่เฉยเลย
หมดแล้ว
อืม
เอาหมดแล้ว มันดึงของหนูทีเดียวหมดเลยอ่ะ
โอ้มีตัว ขึ้นมาจากน้ำด้วย
พี่คะ
อ่ะมันกินอยู่ นี่ก็ตัวเล็ก เนี่ยเนี่ยตัวเล็กเนี่ยตัวเล็กเนี่ยไอตัวเล็กเอาปะ
มันไม่กิน
พ่อบัตร
<laughs> เฮ้ยตัวเล็กเต็มเลยมา เต็มเลยเอาปะ
น้องเอาไม้มาลูกเดี๋ยวเชือก
ไม่กิน
น้องได้เลยแม่
ตัวเล็กมันไม่กินเนี่ย
พ่อไปให้ตัวใหญ่สิคะ
<laughs> เอาเธอไปให้ให้มันเหรอ
เลย
เขางอนอะไรพันอ้าว
พ่อมามันหนีเลย
เออตัวเล็กเต็มเลย
พี่พีพี่พีดูพี่เขากล่อมน้องนอน
วันนี้มาโซนเต่า เต่าจูกาตาเต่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 าจูกาตา ก็เดินไปดิป่ะ เม่นด้วย แล้วเธอมีเม่นด้วยทู
แม่ไม่
เนี่ยเนี่ยอยู่นี่ เห็นไหม อ่า ฆ่าเชื้อฆ่าเชื้อ เปื้อนโคลนมาเลย เอาติดฟัน นกสายครับ
ขนตาเยอะจัง
ดูดิดูดูดิดูดูตามันเป็นกล้องมาเลยดูดิ เออ
นู่นยีราฟไอยีราฟอะ
มาลาย ไปขึ้นรถ ไปกันต่อ
อีราฟเข้ารูไหน วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ไลค์เป็นกำลังใจให้ จีรวัตรด้วยนะครับ
ที เอ็น story เหรอแก
ที โอ เอ็น story บ๊ายบาย หลุดมากอะ